โอ้โห พามาหมายนี้นะครับ สระที่เขาเอาไว้สูบน้ำไว้ ทำนานะครับ น้ำเต็มสระแล้วปีนี้น้ำเยอะ แล้วก็เนี่ยครับข้าวออกรวงแล้ว ก็ใกล้การเก็บเกี่ยวเต็มทีครับ นี่ก็ใกล้ จะเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินประมาณ ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าโมงกว่าๆลองดูครับ จะมีผลงานไหมวันนี้ วันก่อน มา ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น ตรงนู้นนะ กัด ไม่โดน นะครับ แล้วก็ เดินไปฝั่งนู้นตีมาทางนี้ ได้ไปหนึ่งแต้ม นะวันนี้เรามา ลองดูกัน จะได้ไหม โดนครับ หมายแรกเลย โดน หมายแรกเลย เต็มปาก เต็มปากเลย เต็มปากเลยนะครับ นะ โอ้โห แต่เป็นช่อนไซแกงนะครับ ช่อนไซแกงวันนี้ สักครู่นะ นี่ เต็มปากเลยวันนี้เหยื่อใช้ เหยื่อกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีชมพูนะครับ อุ้ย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 แรงดีซะด้วย ดีซะด้วย งัดขึ้นมาด้วยคันนี้เลยนะครับ งัดมาด้วย เนี่ยครับ คันซอกายีลัง สีส้มนะครับ ใช้คู่กับลอกอาบูหนอบส้มนะครับโทนสีส้ม ถ้าใน TikTok ก็มีตะกร้าก็ลอง สนใจก็ลองจิ้มกันดูนะครับ ก็ใช้ดีนะครับเมตรแปดสิบ ใช้งานได้ดีเลยแหละ นะครับฝากผลงานไว้ด้วยครับกบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีชมพูวันนี้